โนล่าครับคืนนี้เดี๋ยวดีไปเตะบอลได้ไหม
ไม่ได้
ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
โนล่าครับคืนนี้เดี๋ยวดีไปเตะบอลได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะครับนะ
ไม่ให้ พี่มีนาคมแต่ดีไม่ได้ค่อยไปช่วงนี้
เพราะอะไรหรือไม่ค่อยได้ไป
เพราะเล่นกับโนล่า
โอเคแล้วเมื่อไหร่ได้ไป
ไม่ได้ไปวันไหนเลย
อ้าว
เตะบอลกับโนล่า บ๊ายบาย
I'll do two. You want to do two? Okay, you can give it to me.
หนูคิดว่า
Okay. Yay.
I want this.
Okay, yay. Okay. And this one. Ah. Ah. Okay, just a bit. Okay, that's good. 2, 3, 4.
Daddy.
Okay.
What?
Yay. Probably with guitar. You flip it like hey.
Yay! I said that. Daddy, look.
Okay, more, more, more. Some more rice in there. Rice?
Continue. I
Okay, prepare your seat.
continue.
เอาไปวางที่นั่งกันครับ
My life continue.
นั่งไหนครับคนเก่งนั่งไหน
สวัสดีค่ะนั่นหนูว่าเอชเป็นคนที่ชื่อมือฟิวของเจ้าจ้า ทำไมไม่อร่อยอ่ะแต่ทำไมข้าว ไม่ค่อยหอม
หอมน้ำร้อน
ง่ายมากเลยค่ะ
ไม่ได้แล้วหรอ
อยากขอบ
ทำไมอ่ะ อืม
ขม
อร่อยดีนะ
ไม่อร่อยอ่ะ